ไปดูเรื่องราวของชาวบางคลานนะคะที่ขึ้นป้ายรับบิ๊กโจ๊กซึ่งจะลงพื้นที่มาแก้ไขปัญหาให้ในวันที่ 17 สิงหาคมนี้ส่วนกรณีผู้ว่าพิจิตรพยายามจะนำเจ้าอาวาสเดิมที่เคยมีปัญหาเข้าวัดนั้นชาวบ้านบางคลานยังคงคัดค้านเต็มที่ค่ะ ช่วงเช้าวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนมาร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาในพระพุทธศาสนาประจำสัปดาห์แล้วก็ถือว่าเป็นวันถือศีลฟังธรรมนะคะโดยล่าสุดบรรยากาศที่วัดหิรัญญารามหรือว่าวัดบางคลานตำบลบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรมีชาวบ้านตำบลบางคลานตลอดจนนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปจำนวนมากได้ร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์แน่นบริเวณศาลาการประเรียนเหมือนทุกวันพระที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะคะเป็นที่แปลกตาของชาวบ้านที่เดินทางไปทำบุญที่วัดบางคลานวันนี้คือสังเกตเห็นค่ะเป็นการขึ้นป้ายต้อนรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กรองผบ.ตร.และคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินจากส่วนกลางที่จะลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรและวัดบางคลานในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือ 17 สิงหาคม โดยมีการขึ้นป้ายต้อนรับทั่วพื้นที่อำเภอโพทะเลจนกระทั่งถึงวัดบางคลานเลยนะคะโดยคณะกรรมการชุดบิ๊กโจ๊กจะทำหน้าที่ตรวจสอบทรัพย์สินที่คณะกรรมการวัดบางคลานชุดพระครูวิสิตลีลาภรณ์อดีตเจ้าวาดวัดบางคลานมรณภาพไปแล้วกับคณะกรรมการชุดที่จังหวัดพิจิตรแต่งตั้งมอบให้พระครูพิสุทธิวรากรเจ้าวาดวัดบางคลานและกรรมการวัดชุดใหม่รับมอบไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมาและจะมีการเปิดทรัพย์สินในกุฏิไม้ที่เป็นปัญหาระหว่างชาวบ้านที่ต่อต้านและก็พระครูพิสุทธิวรากรและกรรมการวัดบางคลานชุดใหม่เข้ามาบริหารงานเพราะไม่ไว้ใจในความโปร่งใสและเกิดเป็นปัญหาความขัดแย้งตั้งแต่ปี 57 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 9 ปีจนฝ่ายชาวบ้านที่ต่อต้านแล้วก็เรียกร้องเนี่ยนะคะแล้วก็ไว้ใจให้บิ๊กโจ๊กและคณะกรรมการจากส่วนกลางลงมาแก้ปัญหาให้เบ็ดเสร็จดังกล่าว ทั้งนี้ตามกำหนดการพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แล้วก็คณะจะมีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรร่วมประชุมกับคณะกรรมการแก้ไขปัญหาวัดบางคลานระดับจังหวัดซึ่งมีนายพยนต์อัศวพิชยนต์นะคะผู้ว่าพิจิตรเป็นประธานในวันที่ 17 สิงหาคมเวลา 11 นาฬิกาที่ศาลากลางจังหวัดพิจิตรด้านชาวบ้านตำบลบางคลานนำโดยนางสาวสุภาพรอยู่ยืดประธานองค์กรชุมชนรักวัดหิรัญญารามหรือว่าวัดบางคลานบอกว่า ชาวตำบลบางคลานนะคะมีความเชื่อใจบิ๊กโจ๊กและคณะกรรมการจากส่วนกลางว่าจะมาแก้ปัญหาวัดบางคลานที่เกิดมาแล้ว 9 ปีได้โดยเฉพาะเรื่องคาใจของชาวบ้านนะคะเกี่ยวกับเงินวัดบางคลานจำนวน 106 ล้านบาทที่พระครูวิสิตศรีลาภรณ์เจ้าอาวาสวัดองค์เดิมซึ่งมรณภาพไปแล้วเนี่ยส่งมอบให้กับผู้บริหารวัดชุดใหม่ว่าขณะนี้มีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่เพราะว่าไม่มีการชี้แจงแล้วก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาข้องใจมาหลายปีอีกทั้งมีการจัดสร้างนะคะแล้วก็จำหน่ายวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินไม่รู้กี่สิบรุ่นเป็นเงินหลายร้อยล้านบาทอยู่ที่ไหนอยู่ในบัญชีของใครรวมทั้งเงินในตู้บริจาคการใช้เงินวัดซึ่งเอาไปซื้อที่ดินราคาเท่าไหร่นะคะไร่ละหมื่นหรือว่าเป็นไร่ละล้านจนถึงเรื่องที่โรงหล่อพระฟ้องศาลกรณีที่วัดเนี่ยนะคะค้างเงินค่าวัตถุมงคลเกือบ3ล้านบาทที่ไม่ยอมจ่ายให้กับโรงหล่อจึงอยากจะให้กรรมการตรวจสอบทรัพย์สินชุดบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาตรวจสอบให้ชาวบ้านเนี่ยหายสงสัยด้วย นอกจากนี้นะคะกรณีที่ชาวบ้านตำบลบางคลานเขาข้องใจแล้วก็ติดใจก็คือการทำหน้าที่ของผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดพิจิตรที่พยายามจะผลักดันนะคะแล้วก็หาทางช่วยเหลือพระและกรรมการวัดที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เข้ามา เพราะขัดแย้งกับชาวบ้านแล้วก็ชุมชนตลอด 8-9 ปีที่ผ่านมาเพราะว่ามีการฟ้องร้องกลั่นแกล้งนะคะแจ้งความดำเนินคดีกับชาวบ้านที่ไม่รู้กฎหมายนับร้อยคดีทีเดียวโดยฝ่ายชาวบ้านนะคะเรียกร้องแล้วก็ยินดีให้บิ๊กโจ๊กและกรรมการจากส่วนกลางเนี่ยมาตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของวัดบางคลานพร้อมทั้งผู้บริหารวัดและไวยาวัจกรตลอดจนคนใกล้ชิดชุดปัจจุบันและนะคะของชาวบ้านในฝ่ายที่ต่อต้านเพื่อความโปร่งใส แต่ว่าได้ข่าวว่าขณะนี้นะคะทางผู้บริหารวัดชุดปัจจุบันเนี่ยไปยื่นหนังสือคัดค้านไม่ต้องการคณะของบิ๊กโจ๊กทั้งที่ก่อนหน้าก็มีการเรียกร้องต้องการให้บิ๊กโจ๊กแล้วก็คณะลงมาคลี่คลายแบบนี้เป็นอาการพิรุธปากกล้าขาสั่นหรือไม่ค่ะ